สวัสดีจ้านะอัดคลิปรัวๆ พี่น้องนะคะข่อยก็อยากเฮ็ดให้ได้หลายที่สุดข่อยย้านว่า คันมื้อหนึ่งนะคะ ข่อยเป็นอิหยังไปนะคะก็ให้ความรู้นี่ถิ้มไว้ให้ลูกข่อยนะคะ ให้ลูกให้หลานข่อยได้มาเห็นข่อยเฮ็ดแล้วก็ให้เขาเอาไปใช้ให้เขาหาเงินได้นะ บวกสมมุติว่าเขาเฮ็ดงานประจำอยู่เขามาขายของออนไลน์แม่นบ่เขาก็เฮ็ดให้เขาได้ตังค์นะเขาสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เขา แต่เชื่อว่า ความรู้ที่เราให้อะมันมีประโยชน์มาก วันนี้ค่ะ เราอยากจะขายจะให้เทคนิคนะคะในการขายของออนไลน์จากประสบการณ์ตัวเองที่เคยขายครีมขายกันแดดลงทุนหลักหมื่นได้กำไรหลักหมื่นนะคะแล้วก็ ขาย แอปเปิลดีท็อกเนี่ยจ้ะพี่น้องนะคะลงทุน สองพันห้าร้อย ก็ขายได้ทุกวันนะคะโพสต์ปุ๊บขายได้ปั๊บเลยค่ะ แล้วก็ได้กำไรนะคะจากที่หาเงินเองไม่ได้เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกได้ได้เดือนละประมาณ สี่พัน รวมกับทอง เจ็ดแปด วงนะคะก็บวกบวกก็ประมาณเดือนละ ห้าพัน ประมาณเกือบปีที่เคยทำมาได้แล้วก็ขายกระเป๋าเนี่ยได้กำไรหลายหลายร้อยขายน้ำหอมเนาะที่มาเจอนะแบรนด์นะ ที เอส ดับเบิลยู นะคะอ่ะแต่ตอนเนี้ยเราหันมาสร้างตัวตนแล้วเรามาก็เรียนยังเสียดายความรู้ที่ครูให้มาเรารู้แล้วไม่เรียนก็เสียดายเนาะเราก็อยากเรียนความเอาความรู้เราออกมาสร้างตัวตนนะคะถ้าไม่เรียนทำได้ไหมก็ทำได้เราเชื่อว่าเราเราเคยทำได้เราอาจจะทำได้อีกนะเราก็เชื่อว่าเราจะทำได้ค่ะทุกคนคะ แต่เราก็ต้องหาไอดอลค่ะนะเราไม่อยากเดินทางคนเดียวนะทุกคน เราจะมาให้เคล็ดลับ ทำยังไง ถึงจะขายปังแต่ที่สำคัญไม่ใช่แค่ทำ ต้องคิดบวกก่อนค่ะอันดับแรกค่ะเราต้องคิดบวกมีความสุขรู้สึกว่าตอนที่พี่ทำที่ขายดีเนี่ย พี่มีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเยอะมากทั้ง ทุกครั้งที่จะโพสต์เรารู้สึกว่า มันตื่นเต้นรู้สึกว่ามันเป็นไปได้รู้สึกว่าลูกค้าจะโอนเงินมาสั่งซื้อของที่เราขายแน่นอนไม่ว่าเราจะขายอะไรมันก็เลยทำให้เราขายดีขายปังพอทุกครั้งที่เราขายได้ออเดอร์หนึ่งเนี่ยนะเราก็รู้สึกตื่นเต้นมีความสุขดีใจค่ะนะ อยากจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ จินตนา ความคิดนะสำคัญมากจินตนาการสำคัญมาก พี่นิดนะคะเริ่มต้นเปิดบิลแค่สิบซองสามร้อยบาทนะตอนนั้นแล้ว พี่นิดค่ะก็มีการจินตนาการว่าสักวันหนึ่งฉันจะเก็บเงินหาเงินมาลงทุน เรทเรทแล้วตัวแทนหลัก เพื่อจะตั้งใจทำเพื่อจะให้มีรายได้มากขึ้นพอลงทุนเรทตัวแทนหลักก็ทำให้พี่นิดหาเงินได้ตามที่พี่นิดต้องการจริงๆค่ะด้วยความที่เราอ่ะไม่อยากออกไปนอกบ้านนะคะเราเลี้ยงลูกใช่ไหมเราอยากตอนนั้นอ่ะเราเลี้ยงลูกคนแรกแล้วไม่พออีกไม่นานเราก็มาท้อง เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ขายทั้งๆที่ท้องเนี่ยแหละทุกคนก็ได้ตังค่ะอ่ะเรามีความรู้สึกเราบอกกับตัวเองว่า สักวันหนึ่งนะ ฉันจะหาเงินเองให้ได้โดยที่ฉันไม่ต้องออกไปนอกบ้านแล้ว ไม่ต้องทำงานอะไรแล้วอ่ะเข้าใจไหม แล้วก็ทำได้ แต่ในขณะนั้นพี่นิดท้องใช่ไหมท้องด้วยความที่บังเอิญท้องนะไม่ได้ตั้งใจนะเราก็ปล่อยมานานเป็นปีค่ะแล้วอยู่ดีๆก็ท้องนะทุกคน แล้วทีนี้พอแหละแล้วทีนี้แฟนพี่นิดบ่นค่ะบ่นในพี่พี่ก็ร้องไห้ค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นยันคลอดก็ว่าได้ค่ะ นะแต่พอพี่นิดหาเงินได้พี่ก็หยุดร้องไห้แล้วค่ะนะเพราะว่ามันมีความสุขที่แบบ ทำทุกอย่างทุกคนไปรับขนมมาขายค่ะท้องใหญ่ๆเนี่ยถามเพื่อนที่ทำงานเก่าได้เลย ท้องใหญ่ๆอ่ะก็ยังไปทั้งขายของออนไลน์อ่ะส่งออนไลน์ด้วยขายขนม นนนนเบเกอรี่อ่ะนะ เคยมีโมเมนต์นะคะเคล็ดลับนี้ค่ะ ใครที่ ตอนนี้ไม่มีเงินลองทำดูแต่คุณต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์ นะในพื้นที่ที่คุณอยู่พี่ไปขอแม้กระทั่งขอเอาขนมค่ะ ไปขายก่อนแล้วหนูจะเอาทุนมาคืน พี่เอาบัตรประชาชนหนูไว้ไหมพี่เชื่อใจหนูเถอะอาม่าเชื่อใจหนูเถอะนะเพราะว่าหนูก็มาขายของกับอาม่าตั้งนานแล้วหนูก็ คือแบบเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคือเห็นท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็ให้เราของไปขายก่อนแต่แบบว่าไม่ให้คนอื่นนะเพราะบางทีบางคนก็ไม่มีความซื่อสัตย์อ่ะ เราก็ทำเราก็ซื่อสัตย์นะเราขายหมดเราก็เอาเงินไปให้เขาแม้กระทั่งนะ ขายสังขยาก็เหมือนกัน วันนี้ทุกคนอย่าอายค่ะอย่าอายที่จะพูดว่า วันนี้ ครอบครัวเราไม่ไหวแล้วอ่ะช่วยเราสิช่วยเราหน่อยได้ไหมอ่ะ เราสัญญาว่าเราจะซื่อสัตย์เราจะจริงใจนะ เราขายได้เราจะเอาทุนคืนคุณนะ เราก็ต้องทำค่ะทุกคนนะ อ่ะเมื่อกี้พี่ทำคลิปแบ่งปันไปแล้วเรื่องของ เราตัด ความขี้สีขี้นี้ออกไปได้ชีวิตเราเจริญแน่นอนค่ะทุกคนนะเออก็อย่าลืมไปดูคลิปที่ผ่านมาด้วยนะอ่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่กด ซับสไครบ์ กดติดตามพี่นิดนะคะพี่ก็รีบพูดแล้วลืมนะก็สวัสดีนะคะเออ อ่ะ แล้วเราก็ลงมือทำทุกวันยกตัวอย่างเช่นเราขายอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเราขายผลิตภัณฑ์อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องถ่ายรูปทุกวันแล้วก็ถ่ายเอาเองแต่งเอาเองด้วยค่ะแต่งภาพเองแต่งไม่เก่งก็ฝึกแต่งค่ะแล้วก็ไปโหลดแอปแต่งภาพมาไว้ค่ะแล้วก็แต่งภาพเองโพสเอง รีวิวเองทุกวันทุกวันอ่ะ เขาก็จะเห็นผลลัพธ์ว่าเฮ้ยจากที่แบบ ตัวอย่างเช่นเราขายครีมขายกันแดดอย่างนี้ใช่ไหมหรือขายดีท็อก ขายดีท็อกเราขายได้เลยเพราะอะไรเพราะคนที่มีปัญหาท้องผูกเยอะแยะมากมายในประเทศไทยนะคะ เรากินปุ๊บเห็นผลขายได้ตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะ <laughs> นะใครที่อยากจะขายดีท็อกไม่ต้องไปซีเรียสเราต้องรอผอมค่ะ ลูกค้าซื้อตั้งแต่ตอนท้องผูกหายแล้วค่ะนะคะ ต่อมาถ้าขายกันแดดขายครีมอะไรต่างๆใช่ไหมหรือขายยาสระผมพี่พี่ได้ขายมาทุกอย่างแล้วค่ะถ้าวันนี้คุณอยากขายดีใช่ไหมคะคุณต้องออกมารีวิวค่ะอย่าอายที่จะรีวิวสินค้าที่ตัวเองใช้ค่ะถ้าคุณอยากขายดีนะคุณไปแอดใครมาเขาก็ซื้อคุณทั้งนั้นอ่ะแต่ถ้าแม่ค้าเป็นคนรีวิวสังเกตไหม คนที่แบรนด์ดังๆที่เขาทำมาก่อนเราที่เขารวยแล้วอ่ะ ปัจจุบันเขายังรีวิวเองเลยค่ะ เขายังโชว์หุ่นสมมติเขาขายผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นใช่ไหมเขาต้องโชว์หุ่นของเขาอยู่ทุกวัน อ่ะ เพราะยกตัวอย่างเช่น บางคนเขาอยากจะหุ่นดีเพื่อสามีเขาหรือบางคนต้องไปเที่ยวมาลดีฟ อ่ะก็ต้องแต่งตัวให้สวยดูแลใส่ชุด ว่ายน้ำอ่ะอะไรประมาณนี้ คนที่เขาขายไอ้ลดหุ่นเนาะสมมุติว่าขายกันแดดใช่ไหม ขายครีมขายต้องต้องโชว์หน้าแบบ ก่อนใช้หลังใช้ตัวเองอยู่ตลอดอะทุกคนถ้าเราไม่กล้าทำถ้าเราอายอะคือมันบอกมันว่าอะไรต่างเลยจ้าพี่น้อง ทิ้งความอายไปได้เลยถ้าคิดจะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะนะหรือเป็นแม่ค้าอะไรก็ช่าง นะ หยุดอายเลยถ้าอยากรวยบอกง่ายๆเลยค่ะนะ คุณขายอะไรไม่ว่าจะเป็นสายมูก็ช่างคุณก็สายขายได้คุณต้องเล่าเรื่อง ก่อนใช้สมมติว่าเป็นคุณเป็นสายมูตัวอย่างเช่น อ่ะ พี่นิดนะคะพี่ก็เล่าค่ะ ทำไมพี่ถึงมา เชื่อและศรัทธาบูชาขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็เชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าท่านมีอยู่จริงนะ แล้วเราก็ยอมเลยค่ะยอมให้จิตวิญญาณตรงเนี้ยนะตัวพี่เนี่ย ให้ท่านมาช่วยเราอ่ะเข้าใจไหม เราก็จริงๆแล้วความเป็นจริงอ่านหนังสือ หนังสือเล่มนี้เขาก็จะสอนว่าที่ประวัติความเป็นมานะ ท่านเป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยู่บนสวงสวรรค์นะเพิ่นเพิ่นบ่ฮงมาหาเราเฮาหรอกจ้ะแต่ท่านจะเป็น ความดีที่ท่านเคยทำมาให้เราไปยึดเหนี่ยว ความดีที่ท่านเคยทำไว้อะมาให้เราเป็นปัจจุบันนี้เราเหมือนพี่เคยไปฟังหลวงตาพูดอย่างหนึ่งว่าวันนี้คุณอยากเป็นเทพคุณก็เป็นเทพได้เลยคุณอยากเป็นเทวดาคุณเป็นได้เลยคุณอยากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือเป็นพระอรหันต์คนไหนคุณเป็นได้เลย เพราะท่านน่ะไม่ลงมาหาเราจริงๆค่ะเออนะคะแต่ท่านน่ะจะเป็นแบบอย่างให้เราค่ะเพื่อให้เราปฏิบัติตัว เราสมมติว่าวันนี้ เรา อยากขายดีใช่ไหมอ่ะเราอยากขายดีอยากให้ลูกค้าซื้อซ้ำจากประสบการณ์ตัวเองนะหนึ่งแหละสินค้านั้นอ่ะ ต้องเป็นสินค้าที่ไม่ใช่แค่สินค้ากระแส หรือว่าสินค้ากระแสก็ต้องเป็นสินค้าที่แบบ มันดีต่อลูกค้าจริงๆอ่ะ ไม่ได้หลอกขายอ่ะนะ สินค้าตัวนั้นต้องช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ดีอย่างดีเยี่ยมนะ แล้วเขาจะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำเหมือนพี่ขายดีท็อกอ่ะนะทำไมเขาซื้อแล้วซื้ออีกเรารู้เลยว่าของเขาเห็นผลจริงๆแล้วมันกินดีสำหรับเราแล้วก็ลูกค้าซื้อไปก็ปากต่อปาก แล้วมันก็ เขาก็เห็นผลนะด้วยความที่ลูกค้ากินเห็นผลมันก็เลยทำให้เกิดการซื้อซ้ำได้ง่ายมากเลยค่ะ เนาะทุกคน พี่อยากให้ทุกคนเลือกสินค้าดีๆเวลาที่จะขายอะไรนะ เราต้องเกิดความเขาเรียกว่าเราต้องเกิดความประทับใจจากตัวเราก่อนค่อยมาขายค่ะ แล้วการบริการค่ะการบริการหลังการขายสำคัญมากนะเวลาเราขายสินค้าอะไรได้อะ โอ้ให้ฟรีค่ะทุกคนค่ะไม่เคยคิดจะมาแบบทำแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่เสียดายความรู้จังเลยนะทำไว้ก็ไม่เสียหายหรอกอย่างน้อยแชร์มาใน เฟซบุ๊ก อนาคตลูกเรามาฟังเราพูด ถ้าเขาอยากทำเขาก็หาเงินได้ง่ายๆเลยนะ ต่อมานะคะ การบริการหลังการขายสมมติเราปิดการขายไปแล้วลูกค้าซื้อไปแล้วสักอาทิตย์หนึ่งเราต้องทักค่ะ ทักไปถามลูกค้าด้วยว่าพี่ใช้ไปยังไงบ้างใหม่ๆอาจจะไม่กล้าถามถามไปเถอะลูกค้าเขาไม่ว่ารบกวนหรอกนะ แล้วผ่านไปจากสักประมาณ สองสามอาทิตย์เราค่อยทักไปถามใหม่ถามความห่วงใยลูกค้าอยู่ตลอดพี่ทำแบบเนี้ยอยู่เป็นประจำ สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนทำให้ลูกค้าพี่ยอดขายพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น บวกกับพี่โพสต์ค่ะโพสต์รีวิวตัวเองโพสต์รีวิวทางแบรนด์อยู่เป็นประจำทำให้พี่เนี่ยขายดีขายได้ขายปังอยู่ตลอดเนาะ เหมือนยกตัวอย่างเช่นพี่ก็จะเล่าเรื่องให้ฟังยกตัวอย่างเช่น คุณขายอะไรคุณก็เล่าเลยว่าก่อนใช้หลังใช้เพราะอะไรถึงมาใช้ครีมใช้กันแดดตัวนี้หรือขายลิปขายอะไรก็ช่างค่ะ เหมือนพี่ทำไมถึงมารักองค์พ่อเพราะว่า ตอนนั้นขายของออนไลน์อ่ะ ด้วยความที่ต้องการใช้เงินแล้วอ่ะ มันต้องเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจตัวเองรู้สึกเลยว่าถ้ากลับไปย้อนมองว่ามันอาจจะขาดความมั่นใจนั่นแหละ นะพอเราไปขอพรไปอธิษฐานแล้วปุ๊บ เราก็มีความมั่นใจมีความกล้าคิดกล้าทำขึ้นมากระทันหันเลยอ่ะ มันเป็นการที่แบบเริ่มต้นใหม่ที่รู้สึกว่า เฮ้ยเราไปขอพรปุ๊บเราได้แล้วอ่ะ เหมือนวันนี้เราพี่ต้องการตั้งเป้านะให้ขายครีม ห้าสิบกระปุกหมดใช่ไหมพี่รู้สึกว่าพี่ได้แล้วหมดแล้วตั้งแต่ไปขอพรแล้วก็ลงมือทำลงมือทำผลสุดท้ายมันหมดทันใจเราอ่ะมันได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการอ่ะ เราก็เลยเชื่อเลย เราก็เลยเชื่อตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบเรียกว่าองค์พ่อองค์พ่อมาตลอดแล้วก็เวลาคุยคุยกันเป็นเองมาก
แม่ของแม่เปล่า
ฮะ เออมันแม่ไม่ใช่ละเวลาคุยเนี่ยก็คุยกันเป็นเองด้วยนะพี่พี่บอกว่าพี่นิดเนี่ยพี่นิดคุยกับองค์พ่อเนี่ยว่า พี่นิดเนี่ยนะ องค์พ่อเจ้าขาวันนี้พี่อ่ะขายอะไรอยู่พี่อยากขายดีขายปังช่วยพี่ขายดีได้ไหม
แม่ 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 วันนี้แม่ทำงานสักอย่างกดแล้วก็ไม่กด
พี่น้ำมีเยอะเอาไปใส่ตู้เย็นเนาะ ไม่ต้องมาบ่นต้องทำช่วยแม่เข้าใจไหมเป็นเด็กดี เด็กดีไม่ต้องมาบ่นแม่ต้องทำช่วยแม่ทำไมจะไม่ทำเนี่ยเอาไปน้ำอ่ะ เอาน้ำไปใส่ตู้เย็น แล้วก็ทำทุกวันทำทุกวันสม่ำเสมอไม่หยุดทำ ปังแน่นอนต่อให้คุณต้องทำงานประจำอยู่ด้วยเลี้ยงลูกอยู่ด้วย คุณเข้ามาขายคุณก็ปังจากที่มันใหม่ๆมันไม่มีตัวแทนหรอกทุกคน เพราะว่ามี เข้าใจไหมใหม่ๆมันยังไม่มีใคร
มากดน้ำอ่ะ
มีตัวเอาไปเอาแช่ ยังไม่ได้ตัวแทนแต่เราต้องขายปลีกไปก่อน ขายปลีกแล้วก็สร้างตัวตนไปด้วย พอเขาเขาเห็นผลลัพธ์เรา เฮงปังขายดีมากขึ้นมากขึ้น เขาถึงจะมาทำกับเรา นะณตอนนั้นนะตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ย มีสร้างตัวตน YouTube มีสร้างตัวตน TikTok ทำเฉพาะ Facebook ถ้าคุณตั้งใจทำหนึ่งในสามเดือนคุณก็ รอดแล้วอะหาเงินได้เยอะขึ้นแล้ว เนาะ แต่ที่สำคัญอยากจะบอกเคล็ดลับหนึ่งในการหาลูกค้าค่ะปิดการขายเดี๋ยวค่อยเอาวันหลังเนาะ อ่ะหาลูกค้า ไปหาที่เพจตรงไหนที่เขาพิมพ์ว่าสนใจสนใจค่ะ นะนั่นแหละ เอาให้ตรงกลุ่มสินค้าที่เราขายด้วยนะ ก็อธิษฐานจิตหน่อยว่าโอ้พี่จ๋าหนูขอบารมีพี่หน่อยนะเออ ก็ไป ขอขอขอเป็นเพื่อนหรือบางทีเอาตรงที่ Facebook ก็ได้แต่ส่องดีๆว่าเราต้องการ คนแบบไหนที่จะมาเป็นลูกค้าเราเป็นตัวแทนเราเนาะอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าใครจะซื้อเราทุกคนเราก็ต้องทำดีให้ที่สุดอะ ทำดีที่ให้ให้สุดความสามารถของเรานั่นแหละหรือขายของเนี่ยเราต้องช่วยเขาให้ให้สุดความสามารถเราที่เราจะช่วยเขาได้วันนี้เราไม่ได้ สมมติว่าตัวอย่างที่เราเริ่มต้นใหม่ เหมือนคนสำเร็จเนี่ย หรือเรา เหมือนพี่เคยขายมานะ ลงทุนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยของไม่พอขาย เงินเราไม่พอที่จะลงทุนเยอะ แต่จงเชื่อว่าลูกค้าหรือเขามีจักรวาลหรือว่าองค์พ่อจะลงทุนให้เราแน่นอน ลูกค้าจะมาสั่งซื้อของเราโดยที่แบบ ลงทุนให้เราได้ทั้งทุนทั้งกำไร คุณก็จะได้ค่ะนะคุณต้องเชื่อว่าเราสามารถมีทุนเยอะๆลงทุนได้เยอะๆแต่ก่อนนะไม่เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เปลี่ยนความคิดใหม่แบบ การเงินก็จะเปลี่ยนเหมือนกันเราต้องเราอย่าบอกตัวเองว่า เราทุนน้อยก็คือทุนน้อยนะคะพี่แบบ โชคดีที่ได้เรียนรู้กับครูบาอาจารย์เราบอกตัวเองว่าเราสามารถมีทุนเยอะ ทุนนั้นก็จะต่อยอดให้ได้มีทุนมากขึ้นเงินหรือผู้คนมากมายจะหลั่งไหลมาลงทุนร่วมกันกับเราแล้วทำให้ทุกเรารอดแล้วก็ทำให้พวกเขารอดเหมือนกัน ให้จงเชื่อว่าจะมีผู้คนต่างหลั่งไหลมาซื้อสินค้าของเรามาลงทุนกับเราเยอะแยะมากมาย ถ้าเราตั้งใจทำ ต่อให้เราเริ่มต้นใหม่เราอาจจะไม่ได้มีแบบ perfect เหมือนกับใครอ่ะ เราต้องใช้ความมั่นใจ กล้าคิดกล้าทำ พี่เชื่อว่าความกล้าคิดกล้าทำของเราอ่ะ มันจะทำให้เราขายได้ขายปังแล้วก็ทำให้เรามีเงินมากขึ้นค่ะนะพี่ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะพี่ก็จะได้ในสิ่งที่พี่นิดปรารถนาเหมือนกันค่ะ แต่ให้เราจงเชื่อมั่นว่าเราได้แล้วนะคะสรุปคือว่านะ มีความสุขคิดบวกลงมือทำ ทำตามที่พี่แนะนำบอกเลยว่า คุณขายดีขายปังแน่นอน อย่าเพิ่งมาขายของออนไลน์ถ้าไม่ได้เรียนรู้คลิปนี้ หรือถ้าไม่ได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันไปเรียนรู้ดูก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจไปทำเรียนรู้หนึ่งในเจ็ดวันเข้าใจยังไง ค่อยไปตัดสินใจขายค่ะ จะทำให้ทุกคนขายดีขายปังค่ะนะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รักกันนะคะขอบคุณที่กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้พี่นิดนะคะ